5 ข้อที่ควรรู้ก่อนออกรถ XPANDER HEV มีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อ 1 รถของเรานะคะ ตอนนี้ผลิตในไทยแล้วนะคะ ก็เอาง่ายๆเลยปกติแล้วรถญี่ปุ่นหรือว่ารถ SUV 7 ที่นั่ง ส่วนมากก็จะผลิตที่อินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้านะคะจะเกิดอุบัติเหตุ เวลาลูกค้าเบิกอะไหล่ลูกค้าไม่ต้องรอนานแล้วนะคะ ก็สามารถเบิกได้เร็ว เอาง่ายๆเลยว่าไม่ต้องรอแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้อ 2 กันเลยนะคะ XPANDER HEV ของเรานะคะ เป็นระบบแบบ Full Hybrid แล้วนะคะ แท้ 100%เลย Full Hybrid ยังไงก็คือมีระบบเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า และระบบแบตเตอรี่นะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง ตอนนี้นะคะเราได้มีการออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%แล้วนะคะ เวลาลูกค้าขับรถไปประมาณ 2-5 กิโลนะคะ ระบบไฟหรือแบตหมดนะคะ มันก็จะตัดเป็นระบบน้ำมันให้อัตโนมัติเลยค่ะ วิ่งไปสักพักเวลาลูกค้าเบรกหรือรถเราจอดเฉยๆนะคะกำลังเครื่องยนต์หรือการ regen นะคะ มันจะปั่นไฟกลับสู่เข้าแบตให้เราเลยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องกดปุ่มไปกดปุ่มมาเลยค่ะ ก็สะดวกสบายมากขึ้น และข้อ 3 นะคะ แบตเตอรี่ขนาดที่เราใช้นะคะ เป็นขนาด 1.1 กิโลวัตต์นั่นเอง แบตของเรานะคะเป็นแบตแบบลิเธียม หรือเรียกว่าแบต LFP นั่นเอง ข้อดีมันก็คือณวันนี้นะคะ แบตของเรานะคะ ก็คือได้มีการทดลองแบตอันนี้ที่เราใช้ในรถ Xpander เนี่ยค่ะ ระเบิดได้ยากมากๆเลย แบตนะคะก็จะมี 2 แบบนะคะ จะมีเป็นแบบ LFP กับ NMC นั่นเอง แต่ละอย่างนะคะจะมีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกัน แปลว่ารถคันนี้ของเรานะคะเป็นแบบ LFP เน้นความปลอดภัยมากๆนะคะ มิซูเขาได้ออกแบบมาแล้วว่ารถอันนี้คือเหมาะกับแบต LFP ส่วน NMC นะคะ แบตของเขานะคะจะจ่ายไฟค่อนข้างแรง ก็คือจะเหมาะกับรถที่มีสมรรถนะที่สูงนะคะ ข้อ 4 นะคะ เอาง่ายๆเลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นรถแบบเดิมหน้าตาแบบเดิม แต่ที่เปลี่ยนเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบช่วงล่างเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนสปริงใหม่จากเดิมนะคะ Xpander MY23 เขาจะเป็นหน้าดิสหลังดำนะคะ แต่ครั้งนี้ของเรานะคะ ได้เปลี่ยนมาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ พร้อมกับโช้คใหม่สปริงใหม่นะคะ ที่มีความใหญ่นะคะ เพื่อมารองรับน้ำหนักของตัวรถที่มากขึ้น มาจากมอเตอร์ไฟฟ้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้ทำไมมันถึงเตี้ยกว่าตัวเก่า ตัวเก่าความสูงอยู่ที่ 225 มิลลิเมตร ตัวเนี้ยสูงอยู่ที่ 205 มิลลิเมตร ก็คือต่างกันเพราะว่าเขามีแบตเพิ่มเข้ามา แต่ยังไงรถของเรานะคะ ก็ยังเป็นรถที่มีขนาดสูงกว่ารถ SUV ทั่วไปแน่นอนค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าที่เราเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดนี้คือให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแน่นอนค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้ขออนุญาตแจ้งแคมเปญนะคะ บอกกันเลยว่าราคาที่เราขายเนี่ยค่ะ ราคา 912,000 บาท ในรุ่น Xpander GT HEV และ Xpander Cross HEV นะคะ เดิมราคา 946,000 บาท ทั้ง 2 ราคานี้นะคะจะบอกกันเลยนะคะว่าราคานี้ก็คือไม่ได้ตลอดไปนะ ก็คือเป็นราคาพิเศษนั่นเองในช่วงเปิดตัวนะคะ ก็คือจองตั้งแต่วันนี้ถึง 7 เมษายน และรับรถนะคะ ภายใน 30 เมษายนนี้เท่านั้น บอกกันเลยว่ารถ XPANDER HEV GT ราคาเพิ่มขึ้น 21,000 บาทนะคะ เป็นราคา 933,000 บาท ถ้าเป็น Xpander Cross ราคาจะเพิ่มขึ้น 15,000 บาทนะคะ เป็นราคา 961,000 บาทนั่นเอง สีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ บอกกันเลยนะคะว่าจองก่อนได้รถก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อย่าลังเลนะคะ รีบจองเข้ามาเลยค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.